สวัสดีครับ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 
ค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมไหมคะ นี่เสียงเข้าเนาะ
เออ
โอเค
บิ๊กบิ๊กที่สำคัญก่อน
ไม่เอา
งานเนี่ย
เลยนะ
อ่ะบิ๊กจ๋า ทางเซ็นทรัลเวิลด์งานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบเปียกในใจนะครับผมเพราะว่าเราจัดกันในห้างนะแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดกิจกรรมให้ได้มาเจอกันนะครับผมก็ดีใจมากสนุกมากครับผมร้องเพลงนิดหน่อยครับ
สำหรับประเพณีสงกรานต์สำหรับกินเป็นไงบ้างคุณ
สำหรับประเพณีสงกรานต์เหรอจริงๆ ผมว่ามันเป็นเวลาที่เราได้ใช้กับครอบครัวนะหมายถึงว่ากับที่บ้านผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ เราก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า ภาพจำของผมในสำหรับวันสงกรานต์มันจะเป็นการที่เราได้แบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เขาไปเที่ยวกันผมไม่ได้ไปกับเขาครับ
อย่างเซ็นทรัลเวิลด์นี้ก็เป็นแหล่งรวม ของกิจกรรมหลายๆอย่างในวันสงกรานต์
ครับ ครับก็จริงๆผมว่าอย่างที่บอกว่าพอ มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปกินข้าวด้วยกันมาเจอกันไปดูหนังกันมาช้อปปิ้งมาเดินห้างด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมถึงการมาเล่นน้ำด้วยกันด้วยลานข้างนอกหรือว่าบริเวณแถวๆนี้เขาก็จัดแจงพื้นที่ไว้ให้ พวกเราทุกคนมาเหมือนมาเล่นน้ำมาปะแป้งอะไรกันได้นะครับเพราะเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งใน super destination ของวันสงกรานต์เลยครับ
งานมีถึงวันที่16 17ป่ะ 7 กันยายนมาร่วมงานจะมากันได้อีก2 วัน
ครับผมซึ่งก็ยังมีอีก 2 วันนะครับผมสำหรับ Central World สงกรานต์เฟส 2025 นะครับใครที่ว่างๆก็อย่าลืมแวะมาที่ Central World นะครับผมมากินข้าวมาทำอะไรมาเล่นน้ำอะไรกันก็ขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีครับ
เป็นไงคะ
พี่กินเมื่อวานกับ
เป็นไงคะสงกรานต์ปี
สงกรานต์ปี
สงกรานต์ปี
แรกสำหรับบิว
แรก
แรก
กิ้นในการทำงาน
ปีแรกมันยังไงบ้าง
โอ้ยเปลี่ยน beat ปุ๊บเลยเหรอ
เปลี่ยนเลย
น้ำเสียงเปลี่ยนเลย
ค่ะ
สงกรานต์ปีแรกนะฮะ ก็สนุกดีนะครับสนุกดีผมว่า มันก็เป็น festival ที่ผมว่าคนพร้อมจะออกมามีความสุขออกมาสนุกกันอยู่แล้วแหละรวมถึงมันก็ เปียกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีครับเป็นช่วงเวลาที่ดี
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้มา
อะไรนะฮะ
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้นานยัง
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้มากี่ปีแล้ว
โอ้โห นานมากครับ จำ ถ้าจำความได้ต้องมีตั้งแต่แบบ ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีครับ 5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ไม่ได้มาเล่นน้ำแบบตาม festival อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการแบบไปเล่นน้ำแบบกับญาติๆกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็นการมาเล่นโชว์สงกรานต์ครั้งแรกใช่
เป็นไงบ้างกับการที่แบบไปเล่นงานใน festival ครั้งแรกสำหรับบิวกิ้น
ผมว่าคนเขาอย่างที่บอกผมว่าคนเขาพร้อมที่จะ มามีช่วงเวลาที่ดีมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบเชียร์คนเขาก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เราก็ได้รับพลังบวกกลับมาด้วยก็ happy เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการได้มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงเวลาสงกรานต์นะ
เป็นช่วงเวลาที่ดีได้เล่น
พี่กี้โดนปะแป้งยังคะ
อะไรนะฮะ
โดนปะแป้งหรือยังคะโดนปะแป้งหรือยัง
ก็เนี่ยครับก่อนมาสงกรานต์เขาก็ปะแป้งผมแล้วก็คอนซีลเลอร์ใต้ตา
คนละแป้งคนละแป้ง
อ๋อมันยังเลยครับ
เออ
แต่ก็มีปะแบบปะ
แต่ก็เป็นปีแรกที่เล่นน้ำกับพีด้วยเนอะใน festival
ป
ปีแรกีไหมปีแรกไหมจำได้ไหม
ถ้าออกมา festival ปีแรกใช่
เป็นไงบ้างกับการที่ได้เล่นน้ำด้วยกันทั้งสองคน
ก็ดีนะพีพีมันเป็นคนที่แกล้งนะหมายถึงว่าเขาแบบเขาจะมีอย่างเมื่อวานนี้เขาจะมีปืนของเขาแล้วเขาจะคอยไว้แบบยิงใส่หูคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็แกล้งเขากลับเหมือนกันนะ
อะไรนะ
เราก็แกล้งเขากลับเหมือนกัน
แก้เขากลับ
ผมไม่แกล้งใครหรอกพี่ ผมอะถือคติรักความสงบครับ
เป็นสงกรานต์ที่สร้างความฮือฮาอยู่นะคะ
สร้างมีมไปทั่วเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คลิปออกมาเต็มไปหมดเลย
ผมไม่เห็นทราบเรื่องอะไรเลย
แต่มีแขกด้วยนะ
มัน ไม่ใช่ผมหรือเปล่าพี่ มันอาจจะเป็นคนหน้าเหมือนก็ได้
ทรงผมมันกินใจเกินมัดผมเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูว้าวอ่ะแฟนๆเขาดูแบบ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างแอบไปเห็นกระแสบ้างไหมคะ
ก็จริงๆมันเกิดจาก การที่โดนน้ำสาดผมเนี่ยนะแล้วมันก็เหมือน ค่อนข้างเหมือนลูกวัวที่ออกมาจาก ท้องใหม่ๆ
สามลูก
ก็เลย มัดดีกว่า
เออ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหัวลูกแบบอย่างเงี้ยฮะ
แต่ช็อตที่อุ้มนี่คือยังไงเหรอคะ
เห็นอุ้มพีอยู่
ก็เขาชอบเอาปืนมาไล่ยิงครับแล้วก็มายิงผมปุ๊บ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 แล้วเขาก็ผมก็ยืนคุยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ยิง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 แล้วก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งไปหาเขาอะไรเงี้ยใช่
ทำไมต้องสยบด้วยการอุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
เมียเขาจะได้หยุดนะฮะ จะได้เป็นการเบรกเขา
แล้วหยุดไหม
เขาขอให้ผมทำ
อ่า
ผมล้อเล่นนะ พูดไปเรื่อย
เรียกว่าสงกรานต์ปีนี้ก็มีตำนานเยอะอยู่
ครับ
สร้างตำนานเยอะเหมือนกัน
ก็ มีบ้างครับ สงกรานต์ตำนานมีอะไรบ้างอ่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปลองส่องแท็กไหมที่ว่ามีหลายตำนาน
จริงเหรอ
ใช่
ผมยังไม่ได้ตามดูเลย
แต่ให้แฟนๆแท็กละกัน
จริงเหรอ เดี๋ยวให้การ์ดส่งให้ดูการ์ดเขาเป็นพวกชอบดูข่าวโซเชียลฮะ ป้าบีด้วยครับป้าบีเขาก็จะตามดูตลอด
ติดใจเลยไม่กินปีหน้ารับต่อย
โอ้ผมว่ามันก็คนละ mood นะหมายถึงว่าได้มาเล่นงานสงกรานต์อะไรเงี้ยอยู่กับแฟนๆมันก็ได้ mood นึงแต่ว่า ใช้เวลากับครอบครัวก็ได้อีก mood นึงอะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะถ้าเพื่อนๆมากันหรือมีคนชวนก็มาแต่ผมไม่ค่อยมีเพื่อนไงพี่ถ้ามีคนชวนผมก็มาไม่มีคนชวนผมก็อยู่บ้านนอนดูทีวี
แต่หลังจากนี้น่าจะชวนกันฉ่ำนะคะ
อะไรนะฮะ
เพื่อนน่าจะชวนครับ
หลังจากนี้น่าจะชวนเพื่อนน่าจะชวนกันฉ่ำ
ก็ถ้าชวนก็มาเดี๋ยวก็มา
อย่างปีนี้ใครเป็นคนชวนหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ชวนไหมหรือยังไง
เป็นผู้ว่าจ้างชวนมาครับ โอ้จ้างชวนให้มาขึ้นงานแล้วเขาก็ชวนอยู่ต่อก็เลยอ่ะลองดูอะไรเงี้ยก็ได้ก็สนุกดีสนุกดีครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนมูดอีกนิดนึงเตรียมงานแต่งไปถึงไหนแล้วคะ
ฮะ อะไรนะฮะ
เตรียมงานแต่งไปถึงไหน
เตรียมงานแต่ง
งานแต่งเหรอ หมายถึงคอนเสิร์ตงานแต่งใช่ไหมฮะอ๋อ
จ้า คิดไปถึงไหน
เจ้าบ่าวอย่างเรา
อะไรนะฮะ
คิดอะไรอ่ะ
เจ้าบ่าวต้องคิดเยอะหน่อยนะทีมงานแต่งเนี่ย
อะไรนะ ก็คิดเยอะคิดเยอะแล้วก็ซ้อมเยอะด้วยครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันก็เร็วเหมือนกันนะอีกแค่ประมาณ2 เดือนเองครับช่วงนี้ก็จริงๆเริ่มซ้อมกันแล้วครับแล้วก็พีพีเขาก็เริ่มซ้อมแล้วเหมือนกัน ค่อนข้างกดดันนะพี่เพราะว่า พอ มันเป็นคอนเสิร์ตที่มันเป็นคอนเซปต์ ต่อมาจากหนังนะครับมันต้องดึงบาง element ออกมาทำโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็ บางทีอ่ะบาง skill ที่มันอยู่ในหนังอ่ะเราอาจจะซ้อมมาแค่เพื่อการถ่ายทำในระยะช่วงใช้เดียวแต่ว่าพอมาแต่งเป็นโชว์มันจะต้องแบบ มีโอกาสทำทีเดียวแล้วก็มันจะต้องเต็มเพลงต้องอะไรอย่างเงี้ยก็กดดันนะ แล้วก็ทำเขาให้ทำไว้หลายอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าหลายวันด้วย
3 วัน
เห็นบอกว่ามั่นสองแต่งหนึ่ง
ไอ้นะฮะ
มาสองแต่ง
มั่นสองวันแต่งหนึ่งวันมั่นทุกวัน
มั่นทุกวันครับ พีพีบอกไว้
ไม่แล้วงานแต่งวันไหนล่ะถ้างั้นมันทุกวันเขาบอกมัน2
ฮะ
วันงานมัน2 วันงานแต่งหนึ่งวัน
ก็พีพีเขาบอกเขามั่นทุกวันเลยพี่หนุ่ม
เออ
ใช่ มั่นใจมั่นใจเป็นคนมั่นใจ ก็เป็นงานแต่งทั้ง3 วันแล้วกันเป็นแบบเพื่อนฝูงเยอะ
เออ เออ
อยากจะให้ แขกผู้มีเกียรติทุกคนมาด้วยนะครับ
เพื่อนเจ้าบ่าวกี่คน
โอ้เยอะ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 เหมือนกันนะเยอะเหมือนกันฝั่งนู้นเขาก็เยอะเหมือนกัน
บอกได้ยัง
บอก
บอกได้ยัง
บอกนะ เจ้าบ่าว
ก็จริงๆก็ บางคนก็อาจจะน่าจะเดาได้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันแตกมาจากโชว์เขาเป็นหนังอะไรเงี้ยอาจจะมี บางคนที่อยู่ในหนังหรือบางคนที่ไม่อยู่ในหนังมาอะไรเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับ
ไม่ชวนกับเพื่อนเจ้าสาวนะเพื่อนเจ้าบ่าว
ก็ ไม่ชนนะไม่ชนบางคนก็เป็นเพื่อนของทั้งคู่ อะไรอย่างนี้
สินสอดล่ะสินสอดเท่าไหร่ครับ
สินสอดเหรอฮะ ก็ คิดว่าเตรียมเงินไว้ประมาณ 40,000 กว่าล้านนะครับ
โอ้
40,000 กว่าล้าน
ขอบคุณนะ
เขาบอกว่า28 28 หลักนะคะ28
อะไรนะฮะ
หลัก
28 หลัก มันจะไปจบที่เท่าไหร่นะพี่ เป็นล้านล้านหรือเปล่า ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกพี่ ผม ก็ ทำงาน หาเช้ากินค่ำ
มีแต่ตัวกับหัวใจ
แล้วก็ มีแต่ความจริงใจเท่านั้นแหละฮะ
เออ
แสดงว่าสงกรานต์นี่มารับงานเพื่อแบบไปไว้งานแต่ง
หาเงินเป็นค่าสินสอดเนาะ
เจ้า
ไม่ผมรับงานสงกรานต์เพราะผมอยากมาเจอทุกคนนะ
เออ
เรื่องอะไรสินสอดเลยผมไม่เคยมองเลยไม่เคยคิดเลยฮะเป็นเรื่องแบบ เขาเรียกว่าวัตถุนอกกายวัตถุนอกกายเราเป็นคน เน้นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
แต่เมื่อกี้บอกกันนะว่า40,000 หลัก
ฮะ พูดเอาใจเขาไงบางทีแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คาดหวังนะ
ฮะ
คาดหวัง
อย่าคาดเลยฮะ ที่18 หลัก
แต่ moment ความฟินความจิ้นมีครบแน่นอน
มีก็เลยนะ
ใช่ไหม
ก็ งานแต่งนะพี่ <laughs> ตีงานแต่ง
อ่ งานแต่ง
ครับ
เราจะ
น่าจะมีบ้าง
เจ้าสาวเขามาออกมาเขาบอกเขาไม่ได้ท้องก่อนแต่ง แน่นอนใช่ไหม
ผมยืนยันนะฮะ ไม่ได้ท้องก่อนแต่ง อาจจะมีท้องอืดบ้างบางวันที่ทานเยอะ
เออ
แต่ถ้าท้องไส้ไม่มีครับ ครับ
เดี๋ยว
แต่ครั้งนี้เราจะตามใจเขาเต็มที่เลยไหมกับแบบทีมงานหรืออะไรต่างๆครั้งนี้เราจะตามใจแบบพีพีแบบเต็มที่เลยไหม
อะไรนะฮะ โอ้ทุกคนก็ตามใจเขาแล้วพี่
อะไร
ทุกคนก็ตามใจเขาอยู่ตลอดแหละใครจะไปกล้าขัดใจเขา
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้เลย
อะไรนะฮะ
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้
อะไรนะพี่
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้
อะไรนะว่าไงนะฮะ
เชิญชื่อ ชื่อ
ไม่ได้ยินเลยครับพี่
นี่แหละคนเวลาจะเป็นฝั่งเป็นฝาจากการแบบนี้หูดับหูจะดับ
ฮะ
หูดับหูดับเวลามีความรักหูดับ
คนมีความรักอย่างเงี้ยหูจะไม่
จะ
อะไร
ค่อย
ดับ
นะพี่
เอ
ก็ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงจบงานนี่คือเป็นช่วงเจอญาติผู้ใหญ่
อ
ครับ
เราแจกการ์ดหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เดินสาย
เดินสายเหรอ
แจกการ์ด
แจกการ์ดครับผมทาง All Ticket ครับ ไปได้นะครับ 7-Eleven ไปซื้อกันได้นะครับ All Ticket นะครับ
วันที่หนึ่งเนอะ
วันที่1ครับแจกการ์ดนะครับ
แต่หลายคนกลัวไม่ได้การ์ดไม่ถึงมืออะไรอย่างเงี้ยทำไงหลายคนกลัวว่าการ์ดจะไม่ถึงมือ
อะไรนะฮะ การจะไม่ถึงมือเหรอถึงซี่เพราะว่าเราจัด3รอบถ้า3รอบอยากให้ทุกคนมาครับอยากให้ทุกคนมาใครที่จองไม่ทัน
มีคาถาไหมมีคาถาไหม
ก็ ไม่รู้จะช่วยยังไง <laughs> แต่ว่ามีบัตรไลฟ์ แต่ใจจริงก็คือผมคิดว่าน่าจะพอเพราะว่า3รอบอยากให้ทุกคนมาครับ
เตรียมชุดยังไงพิเศษไหมคะสำหรับชุดค่ะชุด
อะไรนะฮะ เตรียมชุดเหรอครับ ก็ผมว่าปีนี้ งานแต่งอยากจะ แต่งตัวให้มัน เยอะๆขึ้นมาหน่อยเพราะ
อ่า
ว่าพีพีเขาค่อนข้างแบบจัดจ้านเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เดี๋ยวจะลองมาปรึกษาเขาดูให้มันแบบเข้ากับธีมโชว์แล้วก็ทำให้งานมันแบบสมศักดิ์ศรีคุณพีพีกฤษฏ์เขา
อ่า
นะฮะ
อันนี้เรียกว่าตามใจทุกเรื่อง
ตามใจเสมอครับผม
ปิดท้าย30 เมษายนนี้วันเกิดเขาแล้วนะ
30 เมษายนนี้วันเกิดเขาเอ้าเหรอไม่รู้เลยพี่ เหรอ
ที่นี่มันเตรียมอะไรบ้างไหม
อะไรนะฮะ
มีเตรียมอะไรบ้างไหม
โอ้ยผมยังไม่ทราบเลยนะพี่ วันเกิดเขาเหรอเนี่ย
30 เมษาวันเกิด พีพี
เอ้าเหรอ
ไม่เลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไงคะ ของขวัญปีนี้มันต้องยังไงเอ่ยของขวัญให้เขาปีนี้
ฮะ ของขวัญปีนี้เหรอจริงๆก็ ไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ดีกว่าก็ผมว่า
อ่า
แต่ว่าหลักๆคือหมายถึงว่าของขวัญที่ผมให้ก็เป็นของขวัญ ที่มาจากใจจริงๆนะหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้วัดกันที่มูลค่า
เออ
วัดกันที่ความรู้สึก
อ่า
อืม ไปเตรียมไว้ยังคะ
ฮะ ก็ ต้องเริ่มคิดแล้วฮะเพราะว่าเดี๋ยวกระชั้นชิดแล้วหาไม่ทัน
เขามี request ไหม
มีครับ
อ่า request เป็น
เขาบอกว่าเขาอยากได้เพชรสีเหลือง
อ่าฮะ
30 กะรัตอะไรก็ไม่รู้ ผมดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออเออ
ใช่ เพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่อง วัตถุ มูลค่าสูงเท่าไหร่ ใช่
ฝากค่ะวันที่แน่นอนวันที่หนึ่งนี้ไปกดบัตรกันได้
วันที่1นี้ไปกดบัตรกันได้ครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกันที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันที่12 13 14 15 12นี่
มิถุนา
run through ผม run through ก่อน12เนี่ยเดี๋ยวผม run through เสร็จปุ๊บ13เจอกัน14 15ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ